แกคลิปนี้นะ ขอมาอวยพ่อตัวเองหน่อย ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ฉันน่ะมีความหวังว่าฉันอยากจะปลูกสวนฝิ่นเว้ย แต่พื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่พ่อฉันปลูกทุเรียนอยู่ไปบ้างแล้วเนาะแต่ปลูกห่างๆนะไงห่างกันประมาณ6 เมตรเนาะต่อต้นอย่างเงี้ย ฉันก็เลยแบบพ่อหนูอยากปลูกฝิ่น พ่อทำยังไงรู้ไหมพ่อเอารถไถมาเคลียร์พื้นที่ให้จ้า ฉันเองก็ช่วยเขาถางบ้างอะไรบ้างเนาะอ่ะแล้วพอดีมันมีต้น มะพร้าว ต้นมะพร้าวเนี่ยมันเหมือนแบบโดนหนอนเจาะโดนด้วงเจาะอะไรสักอย่างอะ่ะพอฉันโทรหาพ่อบอกว่าพ่อ ต้นมะพร้าวเนี่ยจะยังไงหรอจะโค่นเลยไหมหรือว่าจะปล่อยให้มันยืนต้นตายแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยพ่อฉันก็บอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโค่นให้ พ่อฉันเตรียมเครื่องมือแต่เช้าเลยจ้า
ตอนนี้กำลัง โค่นต้นมะพร้าวที่มันตายนะคะ ยอดมันไม่เหลือแล้ว แล้วก็จะดึงเชือกให้มันล้มไปทางถนนนะ โค่น เพื่อที่จะให้ล้มไปฝั่งโน้น เพื่อที่จะไม่ให้มะพร้าวเนี่ยทับสวนเนาะ ให้ล้มไปฝั่งถนนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ตัดเอามาไว้ในที่เรา แล้วก็เอามาทำปุ๋ยค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือของพ่อฉันก็พร้อมมากเลยนะ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ยพ่อ ตัวขึ้นต้นมะพร้าวใช่ไหม มันใช้งานได้จริงไหมพ่อ แกดูพ่อฉัน พ่อซื้อมาจากไหน สั่งออนไลน์แน่เลยเนี่ย นะพ่อฉันอายุจะ70พ่อฉันยังสั่งออนไลน์อยู่นะจ๊ะ ยังทันสมัยนะพ่อเนาะ <laughs> ดูในไหนใน YouTube หรือใน Facebook นะเห็นไหมพ่อฉันก็เป็นแฟนคลับ YouTube ดูนะเขาใส่เท้า พ่ออายุเท่าไหร่นะ
68นะ
68นี่ เห็นไหม68ยังเก่งอยู่เลยดูสิ <laughs> ขึ้นต้นมะพร้าว อ๋อ ขึ้นไปเพื่อที่จะไป คล้อง เชือกด้านบนแล้วพ่อฉันก็จะตัดข้างล่าง ดูดูดูเฮ้ยดูเฮ้ยมันใช้งานได้จริงๆเด้อทุกคน พ่อฉันเขาก็ adapt นะ adapt เป็นแบบ สายคล้องด้านหลังอีกนะ เห็นไหม เขามาแค่สายคล้องด้านหน้าเฉยๆนะพ่อฉันก็คล้องด้านหลังเพื่อป้องกันการตก แบบนี้มันขึ้นง่ายเลยใช่ไหมพ่อ มัน แล้วเอามาขึ้นต้นตาลได้ไหมหรือต้นตาลมันใหญ่ไป เฮ้ยฉันคงเห็นอุปกรณ์นี้เว้ย เพราะว่าฉันก็เคยเห็นนะใน YouTube หรือว่าในแบบโลกออนไลน์ แต่ฉันก็ไม่คิดว่า มันจะใช้งานได้จริงว่ะ ดูดู
แกดูดิด้วงมันร้ายดูดิมันกินเจาะกันเป็นรูเลยนะเว้ยรูตั้งแต่หัวยันรากเลยอะ ร้ายกาจมากสำหรับด้วงที่แบบเจาะมะพร้าวเนี่ยแล้วมันก็มีอีกต้นหนึ่งนะแต่ว่าต้นเนี้ยมันไม่ได้จะตายหรืออะไรนะแต่พอฉันบอกว่ามันขึ้นติดกันเกินไปแล้วลูกมันไม่ค่อยดกและมันไม่ค่อยมีลูกพ่อฉันก็เลยต้องการโค่นโค่นทำไมโค่นให้ลูกสาวจ้า แต่ว่าเราก็ได้นำ หัวมะพร้าวนะมากินได้อีกทีนึงนะหัวมะพร้าวอร่อยมากๆเลย ตอนนี้พ่อฉันก็กำลังจะตัดใบนะเพื่อที่จะเอาหัวข้างในมากินเนาะเพราะว่าถ้าเกิดใครได้ลองกินนะแล้วก็แบบ นะสามีฉันก็ ลากเอาใบไปทิ้งนะคะทำปุ๋ย แล้วไอ้มะพร้าวลูกน้อยๆอย่างเงี้ยเห็นแบบเนี้ยมีน้ำนะจ๊ะ ส่วนของใบเราก็ไม่ได้ทิ้งเปล่านะจ๊ะนำมาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เอามาทำปุ๋ยอีกทีนะจ๊ะทุกอย่างในสวนฉันมีประโยชน์หมดเลยจ้ะ
พอฉันกินให้ดูเลยนะจ๊ะอ่อนไหมพ่อ
หวาน
หวานปะใหม่ๆหวานมากเลยใช่ไหม
หวานหวาน
นี่นะยอดมะพร้าว อันนี้เป็นส่วนใบอ่อนนะที่พ่อฉันกินเมื่อกี้นี้ แต่ว่าส่วนหัวยังไม่ได้ตัดไงส่วนหัวมันจะอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้พ่อฉันตัดช่วงใบ ทำไมโซ่ถึงขาดล่ะพ่อ
เก่าแล้วมั้ง
มันเก่า ต้อง
ไม่ต้องไม่เก่านะก็ต้องใช้ไปได้ครึ่งเดียว
อ๋อ ต้องบอกให้มีคน subscribe เยอะๆจะได้มีตังค์ซื้อโซ่ <laughs> ใช่ไหมพ่อ
อืม
เออ <laughs> หันมายิ้มหน่อยดิยิ้มมุม
แกจำได้ไหมที่ฉันบอกว่ามะพร้าวลูกเล็กๆอ่ะมันก็มีน้ำนะเว้ยแต่น้ำอ่ะมันไม่ได้หวานคือมันก็จืดๆนั่นแหละแต่แบบทำไมฉันกินแล้วมันอร่อยวะหรือว่าตอนนั้นฉันกระหายน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ะฉันกินไปตั้ง4 ลูกอะแก
มะพร้าวลูกเล็กน้ำมันก็ ไม่ได้อร่อยนะแต่ฉันกินไป ตั้ง 3-4 ลูกเนี่ย